ผู้บ่าวทางไหนเนาะ
มา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อโก้สวัสดีครับ
โอ้พ่อโก้นะครับ
<laughs> พ่อโก้สวัสดีช่อง พ่อใหญ่เคนะครับ
อ่าผู้บ่าวเคสุดหล่อ
โอ้ผู้บ่าวเคโอ้บ่แม่นพ่อใหญ่เคเนาะ
บ่บ่ครับบ่ทันได้เป็นพ่อใหญ่หรอกครับยังยังเป็นผู้บ่าวอยู่ยังผู้หล่อๆอยู่นะครับต่อไป
โอ้เขาแก้ตัวเร็วนะ
นะครับเมียบ่หลายผมได้คน
โอ้น่า
บ่คือผู้ยังคนครับ
นี่ มันมันเป็นอย่างนี้ไหม
ยายอย่าให้ขาดนะให้ยาวทีเดียวนะ
ของหนูโคตรแม่เขาพูดโคตรแม่เขาพูด
ไหนจะไม่ยาว
รถแม่ข้าวปุ้นมันเป็นยังไง
ข้าวปุ้น
ของหนูโคตรแม่เขาปุ่นหูบีบใหญ่ไง
อ๋อ อีร้อยสองร้อยก็บีบเป็นบ่
ตักไหนอันตักอ่ะ อันตักที่ทางนี่ค่ะหนูอย่าเพิ่งบีบลงนะ
กิจกรรมตอนนี้นะครับ ถึงถึงเวลาเวลาบีบข้าวปุ้นแล้ว
โคตรแม่เขาปุ่น
มันไม่ใช่ข้าวปุ้น
ดองแดงลูกเขาเรียกดองแดง
ข้าวปุ้น
อ่า ฮะ
ครับตอนนี้ทุกคนต่างมาดูการ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ในการ
เอ้ย
ใส่ลำครับ
หนูสิ
บีบมันเป็นดิ
เป็นดอก
โอ้ย
มึงเด้อ
มันจะเป็นตะล่องที่
สิบีบลง
หลังจากบีบลงก็ต้องเอาขึ้นแบบนี้
เออเนี่ยมันข้าวปุ้นอย่าเพิ่งบีบนะมันย่อยลงนะ
ไปย่ายเอาขึ้นกัน
ข้างกันกับหม้อน้ำยา เสร็จแล้ว
น้ำยาก็อยู่นี่เลยข้าวปุ้นก็อยู่นี่เลย
เสร็จแล้วไปไหนต่อไปลงที่ถังนะครับ
บีบได้เลยไหมคะ
เดี๋ยวสักครู่
ครับน้ำยาตัวนั้นน้ำยาครับ
เดี๋ยวค่ะลูก
ถ้าไผบ่มีน้ำยาก็กินหลายๆเด้อ
ใจเดียวคืออะไรคะ
รวดเดียวให้หมดเลยค่ะเดี๋ยวของหนูนี่เดี๋ยวยายจะบอกวิธี ต้องบีบอย่างนี้
ให้ยายทำให้ดูก่อนหนึ่งสองสาม
กดจังสิแล้วลูก
อู้
อันนี้เป็นร่องแดงเดี๋ยวจะให้หนูบีบ
อ๋อร่องแรงอ๋อนี่ร่องแรง
อันนี้เป็นร่องแดง
ไปเอามาให้หนูไหมอย่าบอกบีบเด้อ น้องที่บีบก่อน
เฮ้ยอันนี้เป็นดองแดงคนมึงดูแห้งแห้ง คนเบิ้งคนเบิ้ง โอ้อันนี้ยัง
จิ้มมันก่อนนะ
ซุปไปได้นี่
เอาอีลอยชิมใส่กล้องพ่อไหมเนี่ยนะ
อ๋อไม่ต้องลอยขึ้น
เห็กล้องพ่อไหม ลอย
โอ้ครับ
อีลอยเห็นกล้องพ่อไหมอีลอยเนี่ยนะ
ถึงค่ะ
เอาพี่ดาจับดูด้วยจับจับมันนี่เบิ้งมันห่อนมานี่
โอ้ย
เป็นเหมือนรสช่องเลย
โอ้
พ่อเราก็อยากกินได้บ่เนี่ยนอนหลอดซ่องเนาะ
นึกออกเห็นหนูเนี่ย
ฮะ เสร็จ
ไม่มีอากาศเข้าข้างล่าง
มันไม่มีอากาศเข้า
มันเลยเอาออกไม่ได้ เอาเอาไม้
ว้า หาอย่างมาแย่แน่นี่
สุญญากาศ
พูด ไป
น้ำยาอร่อยหรือยังกิน
เริ่มเด้อมา
รออยู่นะคะ โน่นน้ำยากับคุณน้ำยาไก่ เดี๋ยวคิดถึงจะแซ่บนะคะ
ใจเดียวนะ
นี่บีบสดๆเลย อ่าใครจะบีบ มาน้องปา
เป็นข้าวปุ้นหรือเป็นอะไรล่ะ
อ่า
มาแล้วเส้นข้าวปุ้น
มาครับเรียงคิวกันเข้ามาเลยครับ
เรียงคิวมาแล้ว
ใครจะบีบสวยกว่ากัน
อ่า
ลูกชิ้น น่าอร่อยมากเลย จัดเต็มเลยค่ะน่ะ น้ำยาขนมจีน
มีแต่ตอนนั้นเนี่ย
ลูกชิ้นค่ะ
มีแต่ตอนเยอะเลย
อ่ะ น้องป่านซิฝีมือน้องป่านเป็นไงอ๋อเส้นยังกระดูกน้องแดงจริง
ขอละซองเขา
โอ้
เอาน้ำหวานมาใส่ก็พอดีเลยเป็นลอดช่อง
ตักออกให้หมด
ต้องแดงตักใส่ต่างหากนะ ไม่มันยังสิจับเส้นได้เด้อันนั้นเราต้องจับเส้นเป็นหัวได้ป่ะนี่
เอาลองดูสิ
อ่า ลงเลย เดี๋ยวนี้ขอบคุณสดๆพี่น้องเลย
ทำไมมือสั่น
บีบจนหัวสั่นจะว่าบาปพี่น้องเอ้ย
จนหัวสั่นหัวค้อนเลยบ่
บ่เสียบจักสิว่าจังไดเด้อบาป
อย่าพึ่งยองแดงอย่าพึ่ง
บีบจนหัวสั่นหัวค้อนเบิด
หัวสั่นหัวค้อนหมดละเอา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 
เอาดองแดงทำไมมันโยดอย่างนั้นล่ะดองแดงฮะ
ไม่ได้ค่ะไม่ถึงไม่ได้นะคะ โอเคบัดนี้เดี๋ยวเรา
มันไฟมันแรงเกินอ่ะ
ยาขนมจีนเนาะกับบีบเส้นสดๆเลย
ไฟมันแรง
เอาเนี่ยมาตักละเอานี่เอานี่เอาน้ำมาให้เอาลงแดง
แบก
เอาใส่กันเด้อ
ต้นอันนี้มันเป็นสวิงตักเนาะ
ต้องแดงต้องตักเทศต่างหาก อยากอยาก